สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาชมคลิปนี้ ตอนนี้ช่อง Destiny Draw เราก็จะมาทำนายดวงชะตาด้านความรักให้กับผู้ที่เกิดวันเสาร์ โดยจะเป็นคำทำนายช่วงเดือนกันยายน 2563 นะครับ สำหรับเพื่อนๆที่เข้ามาชมคลิปนี้เป็นครั้งแรกเนี่ยก่อนอื่นก็ขอให้ช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะครับ เพื่อเป็นการให้กำลังใจและสนับสนุนช่องของเราต่อไป แล้วตอนนี้เราก็เลือกไพ่ครบแล้วนะมาเริ่มดูกันเลย โดยเริ่มจากคนที่อยู่ในความสัมพันธ์ คนที่มีคนคบหาดูใจกันแล้วนะครับ หน้าไพ่ของคุณในเดือนนี้เป็นไพ่8เหรียญนะ คุณจะมีสิ่งที่มุ่งมั่นตั้งใจทำกับมันอยู่ด้วยความอดทนแล้วก็ไม่ยอมแพ้กับสิ่งต่างๆ ดูค่อนข้างจะจริงจังกับชีวิตมากในตอนนี้เลยนะ หรืออาจจะเป็นการที่ตัวคุณเองใช้ชีวิตอยู่กับมุมของตัวเองเป็นการส่วนตัว ไม่มีการเปิดเผยเรื่องราวแชร์เรื่องราวต่างๆ ให้คู่ของคุณได้รับรู้สักเท่าไหร่เพื่อเป้าหมายที่คุณทำอยู่ตรงนี้นั่นเองนะ ในขณะที่ตัวอีกฝ่ายอย่างเนี้ยเป็นไพ่10เหรียญนะเขาก็อยากจะให้ความรักที่มีต่อกันนะเป็นการได้อยู่ร่วมกันอย่างมีความสุข ได้ช่วยเหลือและอยู่เคียงข้างกันมอบสิ่งดีๆให้แก่กันอยู่เขาจึงมีจุดยืนที่ค่อนข้างต่างกับตัวคุณมากเลยนะส่งผลให้อาจจะมีปัญหาความขัดแย้งมีปากมีเสียงเกิดขึ้นมาได้เนี่ย สถานการณ์ความรักของคุณในเดือนนี้มันจึงดูนิ่งๆราบเรียบเกินไป ไม่ค่อยกระตือรือร้นที่จะลุกมาทำอะไรเพื่อความรักสักเท่าไหร่รู้สึกรักชอบกันแค่ไหนก็ไม่ค่อยแสดงออกกันออกมาด้วยนะไพ่ควีนถ้วยใบนี้ก็ถือว่าเป็นคำแนะนำว่าควรจะมีการเปิดใจพูดคุยแล้วก็ให้เวลากันให้มากขึ้นด้วยนะครับเนี่ย เพราะว่าปัญหาที่เกิดขึ้นตรงนี้มันจะเป็นการที่พวกคุณขาดเรื่องความเอาใจใส่ดูแล เหมือนไม่อยากที่จะรักษาความรักที่มีกันเอาไว้เท่าที่ควรนะ ซึ่งถ้าพวกคุณรักชีวิตอิสระต่างคนต่างอยู่กันอยู่แล้วเนี่ยก็คงจะดีไปนะครับ แต่จากหน้าไพ่มันบอกว่าคู่ของคุณเขาไม่ได้คิดแบบนั้นไงเนี่ยก็เลยทำให้มีความผิดหวังเสียใจเกิดขึ้นมาทางความรักนะครับเนี่ย แล้วไพ่จบไพ่สี่ดาบก็มาบ่งบอกถึงความนิ่งเงียบราบเรียบเกินไปทางความรักนะ ดูมันจะจืดชืดเกินไปสักนิดนึงหรืออาจจะเป็นคำแนะนำให้กับตัวคุณก็ได้ว่าควรจะหยุดพักในการเดินหน้าทำสิ่งต่างๆที่ค่อนข้างจะเยอะเกินไปในช่วงนี้ ควรจะหันมาใส่ใจดูแลทางความรักใช้เวลาร่วมกันทางความรักให้มากขึ้นนะครับเนี่ยเพราะว่ามันจะมีสัญญาณมาบอกให้พวกคุณนะต้องลุกมาฟื้นฟูแก้ไขความสัมพันธ์ให้มันกลับมาดีแล้วก็มีชีวิตชีวาขึ้นอีกครั้งหนึ่งได้แล้วนะครับ โอเคทีนี้เรามาดูกันนะว่าตัวอีกฝ่ายหนึ่งคนในใจของคุณนะเขาคิดอะไรกับคุณอยู่นะ หน้าไพ่ความคิดของเขาเนี่ยใบแรกเป็นไพ่อัศวินถ้วยนะเขาก็มองว่าคุณน่ะ มีความเป็นตัวของตัวเองแล้วก็ทำตามใจตัวเองมากไปสักนิดนึงอ่ะ เนี่ยแล้วก็ไพ่8เหรียญนะเขาก็มองว่าคุณมีเป้าหมายอะไรที่ต้องเดินหน้าไปทำในจุดนั้นแล้วก็ ทำกับสิ่งต่างๆโดยที่ไม่ค่อยสนใจกับตัวเขาสักเท่าไหร่นะคือคุณก็ทำเพื่อตัวเองอะ แล้วก็ไพ่8ถ้วยอะมันจะเป็นเรื่องของการเดินทางแยกตัวออกจากกันนะคุณก็ไม่ค่อยมีเวลาให้กับเขามากเท่าที่ควรในเดือนนี้นะครับเนี่ย แต่ว่ามันยังดีตรงที่ว่าไพ่สี่ไม้เท้าอ่ะเขาก็ยังมีความรักความรู้สึกดีๆที่มั่นคงให้กับคุณอยู่เสมอนะเนี่ยตัวเขาก็ยังรักคุณอยู่อ่ะก็ถือว่าเป็นสัญญาณที่ดีนะถ้าหากว่าคุณจะลุกมาแก้ไขเปลี่ยนแปลงให้ความรักมันกลับมาดีขึ้นเนี่ย ทีนี้เรามาดูกันนะครับว่า Oracle จะพูดถึงเรื่องราวตรงนี้ว่ายังไงบ้าง คุณก็ได้ไพ่ที่พูดถึงการขจัดอุปสรรคปัญหาออกไปนะ ผมว่าไอ้ปัญหาทางความรักที่คุณมีกันอยู่เนี่ยมันไม่ใช่เรื่องที่ยากเกินไปเลยที่จะแก้ไขเปลี่ยนแปลงกับมันนะ เหมือนกับคุณอาจจะสร้างเงื่อนไขบางอย่างขึ้นมาเองอะซึ่งเป็นขีดจำกัดเป็นตัวทำให้ความรักของคุณเนี่ยไม่สามารถเดินหน้าไปในทางที่ดีเท่าที่ควรไง คุณต้องลองปล่อยวางความยึดมั่นบางอย่างที่อยู่ในใจอะลงไปบ้างนะ เนี่ยขจัดมันทิ้งไปอะแล้วหนทางทางออกที่ดีทางความรักเนี่ยมันจะกลับมาสู่ชีวิตคุณได้ไม่ยากสักเท่าไหร่นะ ทีนี้เรามาดูเรื่องราวความรักให้กับคนโสดสนิทกันบ้างครับ หน้าไพ่ความรักคนโสดสนิทเนี่ยดูแล้วมันก็น่าจะมีแนวโน้มของการพบเจอกับคนที่น่าสนใจในเดือนนี้นะเนี่ยไพ่สามถ้วยอ่ะมันเกิดจากการที่คุณเข้าสังคมไปทำอะไรอ่ะแล้วเจอกับคนมากมายอ่ะแล้วก็นำพาความรักความรู้สึกดีๆกับใครบางคนเข้ามานะ เขาอาจจะมามอบความรู้สึกดีแล้วก็ทำท่าทีที่สนใจกับคุณนะ แต่ว่าดูเหมือนกับคุณยังเรื่อยๆชิวๆกับชีวิตอยู่นะยังปล่อยให้ความสัมพันธ์ต่างๆที่เกิดขึ้นตรงนี้มันเดินหน้าไปแบบเรื่อยๆสบายๆอ่ะยังไม่ค่อยอยากที่จะเต็มที่หรือว่าเอาจริงเอาจังกับความรักครั้งนี้สักเท่าไหร่อ่ะ เนี่ยเพราะว่ามีไพ่สองดาบอ่ะคุณก็ยังลังเลอยู่ว่าความรักครั้งนี้มันจะเป็นสิ่งที่ดีกับใจคุณจริงๆหรือเปล่าที่คุณจะทุ่มเทกับมันนะบางทีคนที่เข้ามาตรงนี้เขาอาจจะยังไม่ตอบโจทย์ยังไม่ตรงสเปคกับคุณทั้งหมดก็ได้ เพราะว่าเนี่ยไพ่สามไม้เท้าเหมือนกับคุณก็ยังรอคอยกับโอกาสจังหวะดีๆใหม่ๆในชีวิตที่มันจะเข้ามาสู่ตัวคุณให้มันมากกว่านี้โอเคทีนี้เรามาดูกันนะครับว่าคนในใจของคุณเนี่ยเขาคิดอะไรกับคุณอยู่นะ ในไพ่ความคิดของเขาอ่ะไพ่เจ็ดเหรียญตัวเขาเองก็เหมือนกับเริ่มจะหยุดนิ่งในการเดินหน้าบางอย่างที่มีกับคุณนะเป็นการหยุดเพื่อดูสถานการณ์อยู่เหมือนกันนะว่าความรักครั้งนี้มันจะเดินหน้าไปยังไงต่อไปอ่ะเนี่ย Wheel of Fortune อ่ะเขาก็รู้สึกได้ว่ามันก็ยังเป็นอะไรที่ยังไม่แน่นอนทางความรักสักเท่าไหร่ที่จะยึดมั่นเชื่อมั่นว่ามันจะออกผลมาตามนั้นอ่ะเขาก็ดูท่าทีกับมันอยู่นะ รวมไปถึงการที่ตัวเขาอ่ะก็มีอะไรที่ต้องควบคุมแก้ไขจัดการกับชีวิตค่อนข้างเยอะอ่ะก็เลยเหมือนกับยังไม่รีบร้อนในการเดินหน้าทำความรักเช่นกันนะเนี่ยอัศวินถ้วยเนี่ยเขาก็รู้สึกดีๆกับคุณนะ แต่ก็เช่นกันว่าเขาก็ทำตามใจที่ตัวเองต้องการด้วยอ่ะเขาก็มีสิ่งที่มีเป้าหมายมีความมุ่งหวังในชีวิตของเขายังไปทำอยู่อ่ะ หรือทั้งหมดอาจจะกลับกันก็ได้อาจจะเป็นสิ่งที่เขามองคุณนะว่า คุณนะก็ยังไม่เร่งรีบทางความรักแล้วก็ดูท่าทีกับสถานการณ์ต่างๆอยู่นะ ทีนี้เรามาดูกันนะครับว่า Oracle จะพูดถึงเรื่องราวตรงนี้ว่ายังไงบ้าง คุณก็ได้ไพ่ที่พูดถึงการยอมแพ้ล่าถอยออกมานะ ตรงนี้มันก็เป็นคำแนะนำที่ผมต้องขออ่านไปตามหน้าไพ่นะครับ อย่างแรกเลยก็คืออาจจะเป็นการเตือนคุณนะว่าไอ้การที่คุณนิ่งเงียบเกินไปอ่ะไม่ค่อยจะตอบรับหรือว่าเดินหน้าทางความรักสักเท่าไหร่เนี่ยเขาอาจจะไม่อดทนรอคุณนะแล้วก็เดินหนีแยกหายไปจากชีวิตของคุณนะ หรืออีกแง่หนึ่งก็คืออาจจะเป็นคำแนะนำกับตัวคุณก็ได้ว่าถ้าหากว่าคุณเองก็ยังไม่มีความพร้อมหรือว่ายังไม่รู้สึกดีมีความมั่นใจกับความรักครั้งนี้อย่างเต็มที่เนี่ย คุณก็ควรจะเดินหนีแยกจากออกมาจากความสัมพันธ์ตรงนี้ก่อนดีกว่านะอย่าไปอยู่หรือว่าทำอะไรที่มันให้ความหวังกับตัวอีกฝ่ายหนึ่งมากเกินไปอ่ะมันจะได้ดีกับทั้งสองฝ่ายนะไม่ต้องเสียเวลาเสียความรู้สึกกันมากกว่านี้อ่ะ โอเคทีนี้เรามาดูเรื่องราวความรักให้กับคนมีคู่กันบ้างนะ หน้าไพ่ของคนที่มีคนรักคนที่มีคู่ครองกันแล้วเนี่ยใบแรกเป็นไพ่2เหรียญนะดูเหมือนว่าคุณจะมีอะไรยุ่งๆที่ต้องจัดการทำกับสิ่งต่างๆในชีวิตค่อนข้างเยอะ เนี่ยคุณอาจจะไม่ค่อยมีเวลาอยู่กับตัวคู่ของคุณสักเท่าไหร่นะเป็นไพ่เดอะฟูลต่างฝ่ายแต่ก็มีอิสระในชีวิตไปทำกับสิ่งต่างๆค่อนข้างเยอะมากอ่ะ เนี่ยแล้วก็2ไม้เท้าอ่ะอาจจะมีการเตรียมตัวเดินทางมุ่งหน้าไปสู่เป้าหมายของตัวเองอ่ะมีการเดินทางบ่อยๆเกิดขึ้นระหว่างพวกคุณนะไม่ค่อยได้อยู่ด้วยกันเนี่ย แล้วก็ไพ่ Lovers เนี่ยมันก็เป็นมุมมองที่ดีนะครับว่าคุณก็ยังมีความรักที่ดีที่มอบให้แก่กันอยู่อ่ะ ซึ่งถ้าเกิดคุณทำความเข้าใจกับสิ่งต่างๆกันได้เป็นอย่างดีแล้วเนี่ยก็ถือว่าเดือนนี้เป็นเดือนที่ดีของพวกคุณนะ ยังรักใคร่มั่นคงกันดีอยู่อ่ะแยกตัวกันไปทำสิ่งต่างๆแล้วก็ไม่มีปัญหาอะไรกันมากเนี่ยแต่ถ้าหากว่ามันไม่ได้ดีขนาดนั้นเนี่ยคุณก็ควรจะหันมาใส่ใจดูแลกันเอาไว้สักนิดหนึ่งนะเพราะว่าตัวอีกคนหนึ่งที่เขาอยู่ที่เดิมๆเนี่ยเขาอาจจะคิดมากคิดลบๆทางด้านความรักอยู่มีความระแวงสงสัยเกิดขึ้นมานะหรือหากร้ายไปกว่านั้นเนี่ยเขาอาจจะไปเปิดตัวเปิดใจไปเปิดรับกับความรักผิดๆที่เข้ามาชดเชยกับสิ่งต่างๆที่มันไม่ดีตรงนี้ก็ได้อะ ที่คุณไม่มีเวลาให้กับเขาเนี่ย ทีนี้เรามาดูกันนะครับว่าตัวอีกฝ่ายหนึ่งคนในใจของคุณนะเขาคิดอะไรกับคุณอยู่นะครับ ในไพ่ความคิดของเขาเนี่ย ตัวเขาอ่ะเป็นไพ่เด็กเหรียญนะเขาก็ยังมีความรักความรู้สึกที่ดีกับคุณนะแล้วก็ยังอยากที่จะรักษาความรักครั้งนี้เอาไว้เนี่ย แต่พอดีว่าการที่คุณอ่ะยุ่งมีอะไรที่ต้องไปเดินหน้าทางกับสิ่งต่างๆค่อนข้างเยอะมันก็ทำให้เขารู้สึกไม่ดีแล้วก็มีอารมณ์ร้อนทำให้อาจจะต้องทะเลาะเบาะแว้งเกิดขึ้นมาได้นะเนี่ยเขาก็รู้สึกเบื่อหน่ายกับสถานการณ์ความรักที่เป็นอยู่ในตอนนี้นะครับเนี่ย ไพ่อัศวินดาบกับไพ่เจ็ดไม้เท้าอ่ะมันจะมีการเผชิญหน้าทะเลาะเบาะแว้งกันขึ้นมาบ่อยๆในตอนนี้นะ เนี่ยบางทีไอการที่มีความคิดลบๆมีความรักที่ผิดๆเข้ามาเนี่ยอาจจะไม่ใช่จากตัวเขานะอาจจะเป็นทางตัวคุณเองก็ได้อะแล้วเขาก็ไประแคะระคายสงสัยไปจับได้ตรงจุดนั้นน่ะ หรือคุณอาจจะไม่ได้ทำผิดตรงนั้นเลยก็ได้แต่เขาก็คิดไปแล้วอ่ะ นี่แหละการที่ไม่ค่อยมีเวลาอยู่ด้วยกันแล้วก็ไม่ได้เคลียร์เรื่องราวความรู้สึกต่างๆให้มันชัดเจนเนี่ยมันก็นำพาปัญหาความขัดแย้งเกิดขึ้นมาได้นะครับ ทีนี้เรามาดูกันนะว่า Oracle จะพูดถึงเรื่องราวตรงนี้ว่ายังไงบ้าง คุณก็ได้ไพ่ที่พูดถึงแรงบันดาลใจนะ ตรงนี้ก็น่าจะเป็นคำเตือนกับคุณนะว่าไอการวางตัวการกระทำของคุณเนี่ยมันก็เป็นองค์ประกอบหนึ่งที่จะหนุนนำให้ตัวเขาเนี่ยคิดร้ายๆคิดลบๆแล้วก็มาทะเลาะเบาะแว้งกับคุณนะ คุณก็เป็นอีกหนึ่งสาเหตุที่ทำให้เขาคิดมากเองนะ เพราะฉะนั้นนะถ้าหากว่าคุณอยากจะให้ความรักมันเป็นอะไรที่ดีๆมีบรรยากาศดีๆทางความรักให้แก่กันเนี่ย คุณก็ควรจะทำสิ่งดีๆให้เขารู้สึกมีความสุขสบายใจอ่ะ ไม่ต้องมากังวลระแวงสงสัยอะไรให้มากไปกว่านี้ เนี่ยคุณคิดดีทำดีแล้วก็เคลียร์สิ่งต่างๆให้มันชัดเจนเนี่ยมันก็จะนำพาความรู้สึกดีๆให้มีต่อกันทำให้คิดถึงแต่สิ่งดีๆแล้วก็มีความรักที่ดีต่อกันได้อยู่เสมอ โอเคก็ขอให้คนวันเสาร์พบเจอกับคำตอบทางออกที่ดีในความรักแล้วก็มีความสุขกันได้ในเดือนนี้นะครับคลิปนี้ขอจบไว้เพียงแค่นี้ครับสวัสดีครับ